แจ่วกะเบิดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแจ่วเพิ่มจักหน่อยกันครับ เนื้อเหลือหลายนะครับ แจ่วเบิดก่อน มา ขอดหยังพี่น้องว่านี่ <laughs> เนื้องามๆ ก็เอาขี้อันนี้ละมาใส่ <laughs> ขี้เพี้ยครับพี่น้อง เบิ่ง บ่าวเคนสิเทเบิ่งบัด โอ้ย <laughs> เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่ว เอาข้าวคั่วพริกป่นมาลงอีก ใส่เพี้ยให้แล้ว เพี้ยสดเด้เนี่ย <laughs> อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อพี่น้อง เอา ปกติก็ต้องเอาไปอูก่อนล่ะ อันนี้บ่อูดอก เอาโลด นี่ สดๆ พี้ เนื้องามๆ 30 กีบ ตุ้ยเบิ่งจักบาทกันนะ โอ้ย คือสิขมอำลำดีครับ คักหลายพี่น้องเอ้ย ของเขาดีดี ขมอำลำ บู๊ แซ่บหลาย